สวัสดีค่ะทุกคนดูนะคะว่าวันนี้เราเจออะไร วันนี้พามาเจอของถูกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแปะพิกัดกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนนี่นะคะ เจอของดีอีกแล้ว วันนี้จะพามาดูทุเรียนนะคะ ขายเป็นลูกนะคะ ลูกละสองร้อยบาทนี่เห็นไหมคะ เจอโดยบังเอิญนะคะ ลูกกำลังพอดีเลย
ไปก่อนนะ
หนึ่งถึงสอง โลนะคะ
ไม่เสร็จเหรอ
เดี๋ยวเราจะให้พนักงานช่วยเลือกให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป เรียกพนักงานกันค่ะ
เรานะอยู่เป็นนะนะ
อ๋อ เออนี่ก็ได้เนี่ยผู้ใหญ่ดี
เนาะลูกใหญ่ดีว่ะ
เนี่ย
นะแต่มันจะมันสุกแล้วแต่
นี่แหละนี่ก็ได้
อะไรนะ บอกเลยปะ
ปอกเป็นไหม
บอกเป็น
อ่ะปอกให้ด้วย
เขาบอกเป็นเขาไม่เป็น
<laughs>
ไปหัดปอกเลยนะ
นี่ก็ใหญ่
ใหญ่แต่ว่าน่าจะยังไม่สุกลูกนี้ เอาลูกนี้นะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้เราเลือกแล้วนะคะ เราให้พนักงานไปปอกให้นะคะ มีบริการช่วยเลือกแล้วก็ปอกให้เลย ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไม อ่า อ่า วิธีการพูดกับพนักงานดูแบบว่าธรรมดาแบบเป็นกันเอง คือไอ้นี่กับพนักงานรู้จักกันนะคะ คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเป็นเพื่อนกันแล้วพนักงานทำงานที่นี่นะคะ เพื่อนทำงานที่นี่พอดีเนาะ ก็เลยคุยกันแบบเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถึงไม่ใช่เพื่อนก็ปอกให้ทุกคนนะคะ ทุกทุกท่านที่มาซื้อเลยนะคะ ช่วยเลือกแล้วก็ปอกฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโลตัสกันนะคะ อันนี้เป็นโลตัสเอ็กเพรสนะคะ สาขา อ่าโรจนะอยุธยานะคะ ด้านในนี่ก็ลูกละสองร้อยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แจ้งพิกัดแล้วใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ พนักงานบอกว่าด้านในก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ลูกละสองร้อยเหมือนกัน เราเลือกได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพนักงานจะมาช่วยเลือกอยากได้เนื้อแบบไหนแล้วก็ปอกให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองโลนะคะ บังเอิญว่าเพื่อนทำงานอยู่สาขานี้พอดีก็เลย คุยกันแบบธรรมดานะคะ นี่นะคะ ไม่แพงนะคะ สองร้อย ถือว่าคุ้มเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ใจจริงอยากจะได้หลายลูกนะคะ แต่ว่ากลัวกินไม่ทันแล้ว เราอยู่ใกล้เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่กันแล้วกันเนาะ ราคาที่เห็นคือมันเป็นป้ายเก่านะคะ พนักงานบอกว่ายังไม่ทันได้ติดป้ายใหม่ลดราคาเนาะ ป้ายเก่าจะเป็นลูกละสองหกเก้าตามที่เห็นนี้เลยนะคะ แต่ว่าราคาใหม่วันนี้เหมือนราคาหน้าร้านเมื่อกี้คือลูกละสองร้อยนะคะ ช่วงที่แอลลี่มาประมาณแปดโมงนะคะ พนักงานยังติดป้ายไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่จ่ายใช่ไหม
พนักงานบอกว่าสามารถเข้ามาเลือกด้านในได้เลยนะคะ ลูกละสองร้อยเหมือนกัน โอ้โหรีว้าวมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ไม่คิดเลยว่าจะ ได้เจอของดีแต่เช้าเลย พอดีเลิกงานมาพอดีนะคะเนาะ แปดโมงนะคะ ลูกค้าก็เยอะอยู่นะคะในโลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูที่สาขาอื่นกันได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเหมือนกันทุกสาขาไหมนะคะ แต่ว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พนักงานแกะแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันนะคะ ว่าจะได้เนื้อแบบไหนคุ้มไหมนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะคือพนักงานจะไปแกะให้ทางด้านหลังของร้านนะคะ ไม่ได้แกะโชว์ตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เนื่องจากไม่มีพื้นที่เนาะ ก็เราก็เลยต้องยืนรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าหนึ่งลูกเราจะได้เยอะไหมนี่ค่ะทุกคน สองร้อย ได้เยอะไหมคะ อันนี้สุกกำลังกินเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็เนื้อจะประมาณนี้เลย มีพูใหญ่อยู่หนึ่งพูแล้วก็พูเล็กๆ สองร้อยถือว่าไม่แพงนะ พอดีกินนะคะ ลูกหนึ่ง ขายเป็นลูกนะคะ รับรองไม่ผิดหวังไปตำกันได้นะคะ โลตัสเอ็กเพรสใกล้บ้านเลย